ลุง อาจารย์
อะไร
อุ้ยอาจารย์โอ้ย
เดี๋ยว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 
อาจารย์
ไอ้หนุ่มไม่ใช่เรื่องของเองหลบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไม่ใช่เรื่องของฉันได้ไงล่ะอาจารย์เรื่องของฉันเลยอาจารย์โอ้ยหนู
มันจะเรื่องของเองได้ยังไง
นี่ฉันตามหามานานแล้วนะอาจารย์
นี่จะเป็นใครเนี่ย มาขวางทางข้าไว้ข้าจะรีบไปฆ่ามัน
ข้าเองอะนะคือน้องของเสด็จพี่เทพมนเทียนฉันเองชื่อว่าเทพมนทน
คุณพระช่วย ทำไมโอ้พระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไหว้โอ้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ลุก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 
โอ้ ย
โอ้ยไม่ต้องไหว้ข้าไม่ต้องไหว้ข้าอาจารย์ นี่ โอ้ยฟ้าช่างส่งข้ามาฟ้าช่างส่งอาจารย์มาให้ข้าจริง
เอาอะไรล่ะพระเจ้าค่ะ
นี่อาจารย์
ว่าไงลูก
อาจารย์ ช่วยสอนเพลงดาบให้ฉันหน่อยได้ไหม
ข้าพเจ้านี้นะจะสอนเพลงทำเพลงทวนให้กับพระองค์ท่าน
สอนเพลงดาบฉันขอเพลงเดียว
เพลงเดียวเหรอ
เพลงเดียวขอเพลงหนึ่งมาเร็วๆเลยเพลงหนึ่งเร็ว
จะขอให้ฉันเป็นอาจารย์ไม่เอาหรอกเดี๋ยว
เป็นอาจารย์อาจารย์นั่นแหละคืออาจารย์อาจารย์จะสอนไหมถ้าเกิดอาจารย์ไม่สอนฉันจะนั่งคุกเข่าอยู่ตรงนี้แหละอาจารย์อาจารย์
โอ้ ลุกขึ้นเถอะพระเจ้าค่ะ ยอมแล้วพระเจ้าค่ะ
ยอมไหม
ยอมแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอหนึ่งเพลงเอาดาบมาคนละเล่ม
ขอหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลง
เพลงอะไรดี อาจจะเอาเพลงอะไรดีเดี๋ยวขอนึกก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ได้เลย
เอาเพลงนี้แล้วกันพระเจ้าค่ะ
เข้ามา อาจารย์ระวัง อะไรอ่ะ
เพลงนี้เขาเรียกว่าเพลง ลมลุกพระเจ้าค่ะ
เพลงดาบล้มลุก
เพลงดาบล้มลุก
สุดยอด โอ้ยอาจารย์ทวนเลยมาอีกทีนึง
ใจหายใจคว่ำ
มาอีกทีนึง นี่แน่
เพลงอะไร
เพลงดาบล้มลุก สุดยอดโอ้ยอาจารย์
ครับ
โอ้ย
ขำจังอะตัง
โอ้อาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลย โอ้แม่ นี่วันนี้นะ นี่อาจารย์ เดี๋ยว ฉันยังไม่ได้บอกอาจารย์เลย
ว่ายังไง
ฉันเนี่ยนะที่ฉันให้อาจารย์ สอนเพลงดาบให้ฉันเนี่ยเพราะฉันเนี่ยมีศัตรู
มีศัตรู
ศัตรูของฉันเนี่ยนะชื่อว่าไอสอนทองเนี่ยฉันสักชื่อมันไว้ที่ฝ่าเท้า
สอนทอง
อาจารย์เห็นได้ไงเนี่ย
ทำไมไม่เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ
ฉันสักน้ำเปล่า
อ้าว ไม่ตักน้ำมันเหรอ
สักน้ำเปล่านี่นะแม่ วันนี้นะฉันได้เพลงดาบล้มลุกจากอาจารย์ของฉันมาแล้ว
ไปดีกว่า เจออะไรอยู่วะเนี่ย
ฉันจะไม่อยู่ช้า เดี๋ยวฉันนะ จะไปแก้แค้นไอ้สอนทองเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ โอ้โห
หายไปแล้วครับท่านผู้ชม
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะอาจารย์เนี่ย โอ้โหสงสัยอาจารย์จะกลับฟ้าไปแล้วนี่นะไอ้สอนทอง อย่าให้กูเจอมึงนะถ้าเกิดกูเจอมึงนะกูจะฟันฟันฟัน
เอาละครับ
โอ้ย
เอาดาบฟันเท้าตัวเองครับด้วยความซื่อของพระองค์ท่าน
โอ้ย โอ้ย
เทพมณฑลครับ เลยต้องมีบาดแผลครับ